จังหวัดกาญจนบุรี ต่างด้าวเถื่อนทะลัก ทหารเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ จับกุมแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย ใช้ไทยเป็นทางผ่านไปทำงานมาเลเซีย วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีอัศราวุธ ปัญญารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์ ร่วมบูรณาการกับนายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่า ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ ว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย มายังพื้นที่ตอนใน จึงได้สั่งการให้พันเอกพันศักดิ์เพรียวพานิชผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ พร้อมด้วยพันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์วัดวงศ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดหญ้า กองกำลังสุรสีห์ นำกำลังพลร่วมกับ พันตำรวจเอกกร สมคเนผู้กำกับตม.จังหวัดกาญจนบุรี นายชาคริต ตันพิรุณ นายอำเภอทองผาภูมิฝ่ายปกครอง อำเภอทองผาภูมิ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ หนึ่งสามห้า และสภ.ทองผาภูมิ ทำการลาดตระเวนและซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณ สวนยางพาราบ้านเกริงกะเวีย หมู่สอง ตำบลชะเล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำลังร่วมกันซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณ สวนยางพาราบ้านเกริงกะเวีย หมู่สอง ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ สังเกตพบกลุ่มบุคคลลักษณะคล้ายต่างด้าวจำนวน ยี่สิบ คน ชาย สิบเจ็ด หญิง สาม คน จึงได้แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อทำการตรวจสอบเอกสารประจำตัวที่ทางราชการออกให้แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าว ไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ และไม่สามารถแสดงเอกสารที่ทางราชการออกให้ได้ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวกลุ่มบุคคลต่างด้าวดังกล่าวไว้ทั้งหมดจากการสอบถามผ่านล่าม ทราบว่ากลุ่มบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายเดินทางมาจาก จังหวัดมันดาเล ประเทศเมียนมา ต้องการจะใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย จึงลักลอบเดินเท้าเข้ามาตามช่องทางธรรมชาติ บ้านพระเจดีย์สามองค์ เมื่อถึงจุดนัดหมายมีบุคคลขี่จักรยานยนต์ทยอยนำพวกตนไปส่งยังพื้นที่พักคอยจุดที่หนึ่ง โดยอาศัยเส้นทางธรรมชาติ อ้อมร่วมน้ำเกริกเมื่อถึงจุดพักคอยแล้วมีเรือมารับ พวกตนไปยังจุดพักคอยที่สองบริเวณสวนยางพาราบ้านเกริกกะเวีย หมู่สองตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ หลังจากนั้นกลุ่มบุคคลต่างด้าวผิดกฎหมายจะเดินเท้าไปยังจุดพักคอยที่สาม เพื่อขึ้นรถยนต์ ลักลอบเข้าไปยังพื้นที่ตอนในและจะเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซีย โดยเสียค่าจ้างให้กับนายหน้าคนละ ห้าหมื่นห้าพัน บาท หรือเมื่อถึงปลายทางแล้วถึงจ่าย แต่ถูกจับกุมได้เสียก่อน เจ้าหน้าที่จึงได้จัดทำประวัติและนำตัวผู้กระทำความผิดทั้งหมดส่งสภ.ทองผาภูมิ เพื่อดำเนินการสอบสวนและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป กีรติก้อนทองคำ ภาพข่าวจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สามงาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด็ด วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม